พอได้ส่วนสองส่วนนี้แล้วให้เอาส่วนหัวมาสวสวมตรงตูด สวมตรงตูดแบบนี้ โอเคไหม พอสวมตรงตูดแบบนี้นะครับนะมันจะได้จรวดที่ยังไม่ได้ หยอดกาว กดลงนิดนึงระหว่างมือเรานะนี่แล้วก็ใช้กรรไกรต่อเอากรรไกรมาครับ ใช้กรรไกรมันจะตัดง่ายโอเคไหมครับ นะพอกดลงแล้วใช้กรรไกรเลาะ นี่กรรไกรเลาะมันจะง่าย โอเคไหม โอเคไหมครับ แต่ว่าต้องใช้อะไรครับนี่เลาะให้ให้ให้เสมอกันเลยเลาะให้เสมอกันเลยนี่ปากกามีครับก็ตรงนี้จรวดเราจะลำลำสั้นก็ไม่เป็นไรเอาเอาตรงนี้แหละครับค่อยๆเลาะ
เอียงไหม
โอเคไหม ฮะ มันไหลเข้าไปเองครับหยอดสี่มุมก่อน โอเคไหมเอากาวร้อนไปหยอดต่อกูหยอดแค่ให้มันติด ตอนนี้ส่วนหัว เอาสักสามเซนนะครับสามเซนแล้วก็กรีดจากนี่มานี่มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ เอานี่ไงก็วัดความยาวนี้สมมติว่าได้ ยี่สิบเซนก็หารสี่ ถูกไหมครับ น้องมอต้น น้องมอต้นสองคนหนูสองคนลูกสูงแล้วก็ดันล็อกให้มันสุกอย่างนี้ถอยใหม่นี้เนี่ยจรวดมันจะพังเห็นไหมครับปล่อยก่อน เนี่ยต้องตอนโหลดจรวดนะต้องคว้า คนปล่อยอยู่นี่ คนหนึ่งเหยียบนี่เข้าใจยังแล้วก็ก่อนจะปล่อยเล็งให้ดี
สี่สิบก็เอาดิ
พอแล้ว
เอาดึงลง
มามา
นี่ลงดึงนี่ลง
อ้าวนะเดี๋ยวนะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายรูปก่อน ให้เพื่อนถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวนะ อ้าวหนึ่งสองอ้าวหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบบาทนะ เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งยาง เล็งนะถ้ามันไม่ตรงเธอก็เล็งใหม่สี่สิบยาง อ้าวพร้อมปล่อยยาง เอาหนึ่งสองสาม บีบ ลงแล้วก็นับอ้าวนับ หนึ่ง
จานมันปล่อยไง
เธอชักตัวนี้ก็ลงข้างล่าง
โอ้
โอเคไหม
กดลง
อย่าไม่จับนู้นนู้นไม่จับชักแต่ตัวนี้
ชักแต่ตัวนี้ลง
อ้าวหนึ่งสองสาม
เอาไม่เอาหรอกดลง
ดันลง
เอาเลย
สองไป นิ่ง นิ่งแต่ว่ามันหนัก จรวดเรามันหนัก ใส่น้ำประมาณขันหนึ่งเกือบขันหนึ่ง
สรุปมึงจะมึงจะสูบ ไม่ จับอย่างเงี้ย
สี่ห้า
มึงก็ใส่เลยก็ใส่ เลยไป ใส่เลยเดี๋ยวกูยกให้
ปล่อยก็ดันตรงกลางครับตรงกลางเทียบ
ตรงนี้เหรอคะ
เออครับหนึ่งหนึ่ง
เอาเลยนะหนึ่งสอง
เฮ้ย ก็ก็ไกลอยู่แต่ว่าก็โอเคอ้าวทิปต่อไป
ดีนะพอดี
เอาไปเหยียบเหยียบ
จะเอาออกเลยเหรอ
นิ่งแต่หนักมันจรวดเราหนักนะนี่ นิ่งแต่มันหนัก